จะเอาอะไรฮีโร่ตีใกล้เจอฮีโร่ตีไกลวะ
บทสวดที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อะตีตัง นานะวาคะ เมยยะ นัปปะ ติกังเข อะนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยัง ไม่มาถึง ยะถะตีตัม ปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อะนาคะตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอัน ละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโย ธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อะสังหิรัง อะสังกุปปัง ตังวิทธามะ นุภะรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลน ในธรรมนั้นๆ ได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้น เนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะ กิจจมาตัปปัง โกชัญญามะระณัง สุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน สังคะรันเตนะ มะหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มี เสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อะโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติ สันโต อาจิกขะเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านไม่ ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทสวดที่สิบเจ็ด อ ภิณหปัจจ เวกขณ ปาฐะ ชราธัมโมมะหิ ชรังอะนะตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมะหิ พยาธิง อะนะตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มะระณะธัมโมมะหิ มะระณัง อะนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ
รอมันพี่
มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป
เห็นไหมเอาเอาเอาไม่เอาอ่ะ
กัมมัสสะโกมะหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะ พันธุ กัมมะปะฏิสารโน เรามี กรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสสามิ กัลยาณังวาปะ กัง วาตัสสะยาทาโท ภวิสสามิ
เอาเว้ยตัวนกได้
เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็น ทายาทคือจักต้องได้รับ
ดึงมาเลยอยู่ตรงนี้
ผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหัง ปัจจเวก
เนี่ยดึงเลย
ขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ ทุกวันทุกวันเทอญ บทสวดที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหารติ เจตะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัต ระโข ภิกขวา ภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติ ภวันเตติ เตภิกขุภควโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตทะโวจะ เมต ตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภวิตายะ ภะลู ลีกตายะ อนีกตายะ วัตถุกตายะ อนุ ทิตายะ ปริวิ ตายะ สุสมารัตถายะ เอกาทสานิสังสา ปริกังขากะตะเมเอกาทสะ สุขังสุปฏิสุขัง ป ทิพุชฌติ นะปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหนติ อมนุสสานังปิโยโหนติ เทวตารักขันติ นา สะ สะ อัตถิวาวิสังวาสัทธังวากะมะติ ตุวะตังจิตตังสมาธิยาธิจาติ มุขวันโนวิปสีทติ อะสัมมุ หะ โห กาลังกะโรติ อุตตริงอัปปะ วิวิชันโต พมะ โลกาปะโคโหนติ เมตตายะ ภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุรุทธิตายะ ปริ วิตายะ สุสมารัฏฐายะ อิเมเอกาทสานิ สังสาป ทิกังขา อัตถิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิ อโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัจจหากาเลหิโอ อโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ ตัตถหากาเลหิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหากาเลหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิ ปัจจหากาเลหิ โออโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุ สัพเพปานาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุสัพเพภูตาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุสัพเพบุคลาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุติ อิเมหิ ปัญจหากาเลหิ อโนทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิตัส ตะหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทธิโยอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ
โอ้ยตายแล้ว
สัพเพปุริสาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพอนะริยาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ อิเมหิ ตัส ตะ สัตตะหากาเลหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิ ทัสสหากาเลหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะสัตตะอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตะอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารายะทิสายะสัตตะอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะสัตตะอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตะอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตะอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารายะอนุทิสายะสัตตะอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะ อนุทิสายะสัตตะอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะ ทิสายะสัตตะอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะสัตตะอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายายะ ทิสายะปานาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพอุตต รายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชา อนิกาสุขีอัตานังปริหา รันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิ มายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ ปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุทารายะ ทิสายะปุคาบุคลาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะบุคลาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาอวิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารตุ สัพเพอุทารายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาอวิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารตุสัพเพเหติมายะทิสายะบุคลาอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะบุคลาอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารตุ สัพเพอุตารายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิอนุทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุสัพเพอุทารายะ อนุทิสายะอัตต ภาวะปริยา ปันนาอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพพา สัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุสัพพาอุทารายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตถะ อิทธิโยอเวลาอภิยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุ สัพพาอุตตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุ สัพพา ทักขินายะอนุทิสายะ อิทิโยอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุ สัพพา เหทิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุ สัพ พา อุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ ทิสายะปุริสาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุ สัพเพทักขินายะ
รีโหลดแป๊บ
อนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุ
เอารีโหลดมาแล้ว
สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุสัพเพ ทักขิ นายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขีตานังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขีตานังปริหารตุ
ว่าซีวา
สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขีตานังปริหารตุ
ถอย
สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขีตานังปริหารตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยปชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพ เปติมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตานังปริหารตุสเปอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสเปปุรัตติมายะทิสายะอนะริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสเปปัจฉิมายะทิสายะอนะริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตานังปริหา รันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอนะริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะ ทิสายะอนะริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตานังปริหารัน
พี่ภูมิเก็บไอ้
ตุ
ของป่านมาใช้หน่อยพี่ไม่มีเลย